ทุกอาชีพนะคะมีการลงทุนนะ แล้วก็การลงทุนเนี่ยมันก็คือความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะ จุดเริ่มต้นเนี่ยครีมซื้อมาจากไม้เขียวนะคะ เริ่มจากพวกถูกๆเลยหลักสิบอย่างเงี้ย เริ่มมา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ครีมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าที่หลายๆคนสงสัยนะคะ ว่าครีมเนี่ยจากเล่นกีฬานะคะ ตัวดำๆเลยเนี่ย แล้วมาสู่พวกไม้ด่างได้ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ครีมก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ แต่นี่เลยนะคะ เขาเรียกว่าราวตากผ้านะ อันนี้เป็นราวตากผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะ ครีมก็เอามาใส่สแลนนะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ครีมก็เอามาใส่สแลนนะคะ แล้วก็ปลูกในนี้ทั้งหมดเลยนะ เมื่อก่อนนะจะมีอยู่แค่นี้จริงๆนะคะ ทุกคน แล้วก็จะค่อยๆลามออกมาตรงนี้นะ ก็จะเริ่มมีโต๊ะละอะ แล้วครีมก็จะมาใส่สแลนข้างบนนะ ตอนนี้นะคะ ข้างหลังก็จะไม่ค่อยมีไม้แพงนะ ครีมก็จะเอาเป็นไว้เพาะเอาไว้พักไม้นะคะ เวลาแบบ พวกพักฟื้นอะไรเนาะ ครีมก็จะมาไว้ข้างหลังหมดเลยนะคะ สักพักมันก็ลามมานี่ทั้งหมดเลยนะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยครีมซื้อมาจากไม้เขียวนะคะ ไม้เขียวอ่าเอามาตกแต่งบ้านนะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ย ไม่มีต้นไม้เลยนะคะ มันก็จะเป็น บ้านอย่างเดียวเลย ตัวบ้านแล้วก็เป็นปูนหมดเลย ครีมก็เลยเฮ้ยทำยังไงให้มันรู้สึกเย็นขึ้นนะคะ เอ้ยซื้อต้นไม้เข้าบ้านดีกว่า ก็เริ่มจากไม้เขียวเนาะ เริ่มจากพวก ถูกๆเลยหลักสิบอย่างเงี้ย เริ่มมาหลักร้อยเมื่อก่อนรู้สึกว่า ต้นไม้หลักพันเนี่ยแพงมากๆ ครีมรู้สึกแบบโหเขาซื้อไปทำอะไรกันนะคะ ต้นไม้แพงๆนะ แล้วก็ยังดูไม้ไม่เป็นด้วย อันไหนสวยไม่สวย แล้วเขาจะพูดทำไมว่า อันนี้ตัดได้แล้วนะ เอาไปขยายพันธุ์ได้ ไม่เข้าใจเลยนะคะ เอามาตกแต่งบ้านอย่างเดียว เริ่มจากเฟิร์น ต้นถูกๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆเริ่มขยายเองนะคะ ลองฝึกขยายเอง ไปๆมาๆนะทุกคน มันก็เริ่มเยอะ เพราะว่าครีมก็ มีพี่ที่รู้จักนะคะ เขาก็แนะนำนะว่าเฮ้ยตอนนี้กระแสไม้กำลังมานะ ไม้ด่างเนี่ย ลองซื้อดูสิ แล้วลองไปขายดู ต้นแรกที่ครีมซื้อมาขายเลยก็คือประกายดาวที่ครีมบอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือประกายดาวนะ ครีมลองซื้อ มาขายต้นแรกแล้วได้ตังค์ ครีมก็กลับไปซื้ออีกเลย กลับไปซื้อที่ร้านเดิมนะคะ กลับไปซื้อปุ๊บ ลองโพสต์ขายอีก ได้ตังค์นะคะทุกคน ไม่ไม่มีขาดทุนเลย ครีมก็เริ่มมาตั้งแต่ณบัดนั้นเลยว่า โอเค ช่วงโควิดเนี่ยแหละ ที่เราจะหา รายได้เนี่ย จากต้นไม้ละกัน เพราะหนึ่งเราไม่ได้ไปไหนอยู่แต่กับบ้าน แล้วก็แต่งบ้านไปด้วยนะคะ คิมก็ อ่ะเริ่มขยับขยายเริ่มซื้อมากขึ้นนะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าคิมอะ ลงทุนไปเยอะไหมคิมบอกว่าสำหรับตัวคิมนะเยอะมาก แต่สำหรับคนอื่นที่เล่นไม้อาจจะ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นสำหรับคิมมันเยอะมากเพราะมันหลักแสนนะคะ ทุกคน ตอนนี้คิมลงไปหลักแสนแล้วนะ เริ่มจากหลักร้อยเอ้ยหลักสิบหลักร้อย มาเริ่มหลักพันนะคะ ต้นแรกที่คือหลักพันเลยก็คือ ไทคอนค่ะ เจ็ดพันบาทเมื่อก่อนต้นใหญ่ๆเลยนะ หลายใบอยู่เหมือนกันนะ ประมาณห้าใบนะคะ เจ็ดพันบาทรู้สึกแพงมาก แพงที่สุดในชีวิตแล้วนะแบบ เออเนี่ยคงแพงที่สุดในชีวิตแล้วคงไม่มีแพงกว่านี้ละ สรุป เริ่มมาเป็นหลักหมื่นนะคะ เริ่มจากหมื่นสองหมื่นอ่ะเริ่มไล่ไปเรื่อยจนตอนนี้จะซื้อต้นไม้หลักแสนแล้วนะ แต่คือตอนนี้คิมยังคืนทุนไม่หมดนะคะทุกคน แต่เราไม่มีขาดทุนกับต้นไม้แน่นอนนะ อันนี้คือผลผลิตที่ ข้างหลังนี่ส่วนใหญ่จะไม่มีทุนแล้วนะของคิมไม่มีทุนแล้วนะคะ เนี่ยคิมซื้อไหลขาวมา ตั้งแต่ไม่กี่ใบอ่ะหกร้อยบาท คิมขายไปจนคืนทุนไปหมดแล้วนะคะ ได้กำไรไปกะนางเยอะมาก แล้วตอนนี้นางก็ เลื้อยเต็มบ้านไปหมดเลยนะคะ ใครอยาก มาเหมาเหมาได้นะคะ นี่ แล้วเป็นตัวกวักพระพรหมตั้งแต่กวักพระพรหมเขียวนะคะคิมก็เออเริ่มเพาะเริ่มขยายตัวไหนที่เขาบอกว่ายากนะคะ ก็ลองทำดูเนาะ สรุปเราเลี้ยงได้นะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าคิมเนี่ยมือเย็นเนาะปลูกต้นไม้ได้ คิมก็เฮ้ยเกี่ยวเหรอ สรุปลองให้แฟนปลูกนะคะ ตายจริงๆทุกคนเพราะแฟนเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ ก็จะแบบทำชุยๆเขาคิมว่าคิมทำชุยแล้วนะ แต่แฟนคือปลูกแล้วตายอ่ะ ไม่รอดอ่ะทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้านะคะ ว่ามันจะเยอะขนาดไหนนี่คิมก็เอามา วางมั่วๆตัวๆไป เพราะว่าตอนนี้มันรกบ้านมากนะคะ โดยเฉพาะไม้เขียวนะ แต่ไม้เขียวที่มีราคานะทุกคน มันมันก็ยังแพงอยู่นะตอนนี้ไม้เขียวอะ แล้วมันก็ค่อยๆเริ่มขยับขยายนะคะ อาจจะมีฝั่งนู้นเพิ่มนะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่ง คิมจะเล่าให้ฟังว่าหูช้างด่างเหลืองนะคิมได้มาตั้งแต่ ไซส์เล็กๆอะไซส์ไซส์ประมาณเนี้ย ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท คือเมื่อก่อนนะมันก็ราคาประมาณนี้แหละเนาะ จนมันมาบูมขึ้นเป็นหลักแสนนะทุกคน คิมไม่ยอมขายนะคะ มีคนมาให้ห้าหมื่น ไม่ขายทุกคน หยิ่งไงตอนนั้นน่ะ ยืดคอเลยจ้าหยิ่ง ฉันจะเอาเจ็ดหมื่นขึ้น สรุปนะคะ ตอนนี้ก็ เต็มคอนะคะ เต็มเต็มบ้านไปหมดเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ราคาหน่อละประมาณ หลัก ร้อยไปปลายหลักพันต้นๆอะไรอย่างงี้นะคะก็ยังถือว่าแล้วได้กำไรอยู่เพราะคิมซื้อมาแค่พันห้านะคะบางคนนี่ซื้อเป็นแสนเลยนะทุกคนแค่หน่อเล็กๆอะเป็นแสนนะแต่ของคิมโอเค ได้ซื้อถูก ที่จะมีตัวติดดอยจริงๆเนี่ยตอนนี้คิมโอ้ ดอยเยอะมากกล้วยนี่ก็ดอยนะคะเพิ่งจะนี่ อันนี้คือจะคืนทุนแล้วหน่อนี้ก็อาจจะเป็นกำไรของคิมนะหน่อที่สอง เพราะว่า ทุกอย่างมันคือการลงทุนนะคะทุกคนนี่อันนี้คือลูกเขานะคะเป็นเมื่อก่อนนี้ไซส์นี้นะโอ้โหหลายหมื่นนะคะเนี่ยกล้วยแดงอินโดนะคะ ซื้อในราคาถูกโอเคไม่เป็นไร แล้วก็จะเป็นส่วนส่วนใหญ่ในนี้จะเป็นพวกตัวแพงหมดเลยนะคะ ในโรงข้างหน้านี้ที่ทำใหม่นะ ตัวนี้ ยังไม่เคยตัดยังไม่เคยขายเลยนะคะมอนเหลือง ซื้อวางข้อมาซื้อมาในราคาหมื่นห้าตอนนี้ก็ได้หลายใบแล้วนะถ้าขายก็คือยังไงก็คืนทุนแล้วก็อาจจะได้กำไรนิดหน่อยแล้วแต่ราคาที่เราจะปล่อยไปเนาะ หูช้างคิมก็ดอยนะ หูช้างดังขาวนี่คิมยังได้ในราคาหลักหมื่นนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ให้ผลผลิตอะไรเลยนะอันนี้ก็ดอยนะ กุ้ง ที่คิมบอกนะคิมซื้อมาในราคาสองหมื่นห้าใช่ไหม ทุกวันนี้ก็มีหลายต้นนะแล้วก็ยังไม่ได้ขายคืนทุนเหมือนกันนี่ก็ดอยนะคะกุ้งก็ดอยนะ ออโบเหมือนกัน ออโบคิมก็เนี่ยทำมาตั้งแต่ทำแรกๆเลย จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ขายนะคะทุกคน <laughs> ดอยเหมือนกันตอนนั้นซื้อออโบมาในราคาแค่ตอนะคะทุกคนแค่ตอกับหนึ่งใบ ในราคา แปดพัน บาทแค่ใบ ใบแค่นี้ทุกคน ใบเท่านี้กับอีกหนึ่งหนึ่งหน่อเอ้ยหนึ่งตอ แค่นั้นเอง แปดพัน มันก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะคะ แล้วก็มาเป็นกวักพระพรหมเนี่ย คิมซื้อมา สองใบต้นเล็กๆเนาะหมื่นห้า เห็นไหมทุกคนกี่บาทแล้วนี่เมื่อก่อนนี้ signature มากไหลเหลืองใบละห้าพันคิมก็ซื้อมาใบละห้าพันนี่ค่ะ หน่อนี้นี่ห้าพันบาทยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะทุกคนจนทุกวันนี้นะคะ หลักร้อยแล้วแต่ถ้ามันมาอีกก็ very good อีพีนี่โอเคได้ได้ตอนราคาถูกไม่เป็นไร ตัวที่จะมีดอยๆเยอะๆเลยก็จะมีตอนนี้ก็ ตัวกรีนนะคะ กรีนคองโกนะ อันนี้ แพงเหมือนกันนะคะซื้อประมาณ สามหมื่น ก็ยังไม่ได้ให้ผลผลิตอะไรนะคะ ตัวนี้คิมก็ซื้อวางข้อมานะไวโอลีน ซื้อมาวางข้อนะคะแต่เขามีสองใบแต่เขาแทงใน อ่ ตัวอ่าตาด่างคิมก็ถือว่าโอเค ถ้าเราตัดก็คุ้มมากๆ เพราะอันนี้คิมได้มาห้าพันเอามาลุ้นเองเลย บุตรนี่ทุกคน บุตร ดอยทุกตัว <laughs> ไม่ต้องพูด นี่นะคะ ตัวนี้ คิมได้มาในราคาสองหมื่น กว่าบาทสองหมื่นสองนะคะถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เขาก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะ แต่ตอนนี้ราคาบุตรกำลังวิ่งนะ มันมากกว่านั้นอยู่แล้วนะคะ แต่คิมยังไม่ขายนะคะ ยังไม่ขาย บอนกระดาษดำด่างตัวนี้ที่เราเพิ่งเปลี่ยนดินไปนะคะ ก็ดอยนะ ตัวนี้คิมก็ได้มาในราคาหลักหมื่นเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ยังไม่คืนทุนนะคะ ขายไปบ้างแล้วนะ sorry check นะคะ ขายไปบ้างแล้วนะ ตอนนั้น ตอนมันลงสุดๆเลย <coughs> คิมขายวางข้อไปใบละแปดร้อยเองอะแต่คิมซื้อมาหลักหมื่นนะทุกคน ยังไม่คืนทุนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้เลย น้องใหม่ของเรานะคะ บุษราคำมิ้น ไม่มิ้นสิพีช สีพีชนะคะ สีเขาจะออกชมพูชมพูส้มๆนะ ตัวนี้เพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนเลยนะคะ เมื่อเช้า แฟนครีมไปดูที่ตลาดพระนอนนะ ได้ได้ไงไม่รู้อ่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะ แปดสิบเค ทุกคน ประกายดาวคืนทุนหมดแล้ว อันนี้ถือว่า ต่อไปก็ได้กำไรหมดแล้ว เราขาย ตามสภาพได้นะคะ คิมก็ค่อยๆเริ่มมาจากไม้เล็กๆน้อยๆเนาะ ก็มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นนี่ ตัวนี้ก็ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็ขายได้เป็นหมื่นแล้วนะ ตัวอันนี้ชื่ออะไรจำจำไม่ได้นะคะ เป็นตัวไม้เขียวแฟนคิมจะชอบมาก แล้วอันนี้โจปีไอทุกคน เมื่อก่อนนี้นะ ไซส์นี้ ไซส์นี้แค่ใบเดียวนะทุกคน หมื่นสองหมื่นอะใบเดียวอะแต่คิมได้ซื้อมา ซื้อมาตอน อ่า มัน มันลงแล้วนะคะ ประมาณ สี่พัน กว่าบาท ประมาณสี่ใบนะคะ ถือว่าโอเคไม่แพงมาก รับได้ ก้านส้มตอนนั้นที่ว่ากำลังพีคๆเลยอะ คนกำลังเล่นกันเยอะ ก้านส้มตัวธรรมดานะคะ อันนี้ก็ขายไปคืนทุนหมดแล้ว คิมซื้อมา หลักร้อย เอ๊ะ หลักพัน พันสองค่ะทุกคน ต้นเล็กๆ พันสอง แล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมมาเรื่อยๆ พาเลโซคิมซื้อมาตอนใบละ พันห้า ใบละนะคะทุกคน คิมก็ไปขอคุณตามานะ ไปซื้อคุณตามานะคะ ตอนนั้น ตัวไหนเนาะ นี่ตัวจันสำริด ก็ อันนี้น่าจะขายคืนทุนไปแล้วนะ จันสำริด ตอนนี้มีลูกอีกหนึ่งต้นนะคะ มีใครอยากได้ก็ลองทักมาได้นะคะ อันนี้คือต้นแม่เขานะ โตช้ามากๆ ถือว่า อ่าสมราคาที่เขาแพงนะคะ ของครีมมันจะออกด่างนิดๆนะ นี่หน่อใหม่มาอีกแล้วนะคะ นี่มาอีกแล้ว อันนี้คือต้นที่ คิมแบ่งได้นะ อันนี้คือลูกเขานะคะล็อตสองนะเนี้ย ส่วนใครที่จะเริ่มเล่นไม้ด่างเนี่ย อยากให้เริ่มจากการแบบว่า เข้าใจไม้ก่อนเนาะ คุณต้องเลี้ยงเป็นด้วยนะคะ ว่าเขาควรอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนนะ แรกๆคิมก็เลี้ยงช้ำเลี้ยงตายเหมือนกันนะ เราต้องค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะคะทุกคน สตรอเบอรี่ ไอ้นี่เมื่อก่อน โอ้โห ใบละพันห้าขึ้นแน่นอนนะคะ ลายแบบนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็ยกต้นก็ยังได้ราคาประมาณพันกว่าบาทอยู่ถือว่าไม่ลงมากถือว่าโอเค ตัวนี้ก็ดอยนะคะ นี่วางข้อเหมือนกัน ทุกคนมาลุ้นกันนะว่าเขาจะด่างไหม อันนี้อะไรนะ อะไรดากอนดากอนอะไรสักอย่างนะคิมก็ลืมไม่ได้เขียนไว้ละค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเรามารู้ลุ้นกันนะว่ามันจะด่างให้คิมไหม ถ้าด่างถือว่าคุ้มนะคะ เพราะคิมได้มาในราคา หมื่นเจ็ดพัน นะ ใบเดียว กุ้งอันนี้จะเป็นคนละตัวกับต้นแม่ที่คิมซื้อมาต้นแรกนะ แต่ไซส์พอกันนะคะ เผลอๆใหญ่กว่า แล้วก็นี่เลย นี่ก็แพงนะคะ อ่า คาราเมล คาราเมลนะคะ คิมซื้อมา มาในราคา ห้าสิบนะคะ ห้าสิบ กี แต่ว่าคุ้มอย่างหนึ่งคือเขามีหลายตานะ แล้วตอนนี้เขาก็แทงเรียบร้อยนะคะ สามตา เนาะๆ แต่ข้างใต้เขามีอีกเยอะนะคะ จากที่คิมรื้อรากดูแล้วนะ เขามีอีกเยอะ กวักพระพรหมคิมก็ขายคืนทุนไปเกือบหมดแล้วนะ อันนี้คือตั้งแม่ล็อตสองแล้วนะคะ นี่สวยมาก เป็นต้นไม้ที่คิมชอบมากนะคะ เขาจะ ความสวย เป็นของเขาเองอะ ไหลเหลืองในคิมก็ดอยเยอะนะ ไหลเหลืองเนี่ย โดยเฉพาะไหลเหลืองเนี่ย ตอนนั้นใบละห้าพันนะทุกคน ตอนนี้เหลือใบละไม่กี่ร้อย <laughs> แต่ถ้ามาอีกอะจะดีมาก คิมก็จะมีประมาณนี้ว่าถ้าคิมมาเล่นต้นไม้ได้ยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคิมนะ ตั้งแต่เริ่มเล่นมาเลยก็จะประมาณ <laughs> หก พูดได้ไหมไม่รู้นะคะ อาจจะไปคัดเอานะ ตอนนี้ทั้งโรงเรือนครีมนะคะ ครีมยังถือว่าเป็นหนี้อยู่นะ แต่ว่าถ้าครีมขายจริงๆเนี่ย ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะคะ มีแต่ได้กำไรเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าต้นไม้ยิ่งโตเราก็ยิ่งได้กำไรนะ ทุกอาชีพนะคะ มีการลงทุนนะ แล้วก็การลงทุนเนี่ย มันก็คือความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะลุ้นได้เลยว่าคุณเนี่ย จะพัฒนาขึ้นหรือพัฒนาลงนะคะ ถ้างั้นเราก็ต้อง ศึกษาแล้วก็ ลอง ลองลงมือทำดูนะคะ อย่างคิมก็ศึกษามาพอสมควรแล้ว คิมก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะ โรงเรือนของคิมก็อาจจะต้องขยับขยายเพิ่มขึ้น เพราะตอนนี้ก็เริ่มเต็มแล้วนะคะทุกคน <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครีมก็ ขอไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าที่สวนคุณตานะคะ วันอังคารครีมจะไปถ่ายนะ ส่วนใครที่มีคำถามอยากจะถามครีมนะว่าเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงลองถามครีมมาได้นะ เผื่อครีมจะให้คำปรึกษาได้นะคะ โอเค วันนี้ก็ ฝากกด กดไลค์ <laughs> กดแชร์กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน พูดหลายคลิปแล้วก็ยังลืม